คู่นะครับคู่นี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่ก็ถือเป็นคู่รักคู่แค้นนะครับ แย่งแชมป์กันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะลงแข่งขันรายการไหน เป็นโอกาสของ Air Force ครับ3 เมตรลูกนี้ยังอยู่ครับ วันชัย บอล เหมือนจะฉลับนิดนึงนะครับสุดท้ายมันเปลี่ยนทางครับก่อนจะเข้ามือตัวรับนะครับ แล้วพลาด ลงมาเสิร์ฟครับจิรวัตร3 เมตร ยังรองได้แต่ล้นครับ Air Force บุกอีกทีหนึ่ง เซฟบล็อกได้แก้ไขข้ามมาก่อน หยอด นับจังหวะกันดีๆนะครับ แล้วสวนคืนเลยโอ้แต้มนี้เก่งครับโคราช
จังหวะ
จริงๆแล้วเกมเนี่ย วันคือเราต้องการ3คะแนนนะครับแล้วก็แต่ว่ามันเป็นเกมแรกของฤดูกาลเนี่ยจะเป็นเกมที่ยากเพราะว่าแต่ละ ทีมเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมของทีมมาเพื่อที่เล่นเกมแรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ Air Force ทำหน้าที่ เป็นผู้เล่น ได้ถือว่า ดีเป็นทีมที่ดีเลยทีมหนึ่งนะครับส่วนของเราเนี่ยเราตัวต่างชาติที่เราวางแผนไว้เนี่ยยังมาไม่ถึงโดยเฉพาะจานิต้าทำให้ บอลลูกแรกที่เราหวังไว้เนี่ยมัน control ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ในช่วงแรกครับแต่ตอนหลังเนี่ยเราปรับเปลี่ยนวิธีการรับเราทำให้เกมเราดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถที่กลับมาชนะ 3-1 ได้แล้วก็เก็บ3คะแนนแต้มแรกของฤดูกาลได้ก็ตามที่เราวางเป้าหมายไว้ครับ
แล้วแมตช์ต่อไปครับเจอใคร
แมตช์ต่อไปเราเจอปิ้นนะครับปิ้นก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อวานที่เราชนะเกษตรศาสตร์ไป 3-1 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมโดยเฉพาะการฟื้นฟูร่างกายทีมเรา ต้องเดินทางมาแข่งแล้วก็ต้องเดินทางกลับนครราชสีมานะครับเพราะฉะนั้นร่างกายสำคัญที่สุดเพราะทีมอื่นเขาจะ ปักหลักอยู่ที่กรุงเทพกันหมดเพราะฉะนั้นกลับไปเราเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมเล่นกับปิ้นเพราะฉะนั้น การแข่งโดยเฉพาะการสเกาคู่ต่อสู้ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปดูวีโออะไรอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นกับปิ้นยังไงคิดว่าเราก็อยากได้3คะแนนไปเรื่อยทุกแมตช์นะครับเพื่อที่ไปลุ้นแมตช์สุดท้าย
เรารวมตัวกันมาประมาณ เดือนกว่าๆเดือนนิดๆเพราะนั้นวันนี้เหมือนมาลองเกมเพราะว่าหลายๆคนเป็นเด็กใหม่ด้วยแล้วก็ มาจากหลายๆที่หลายๆทางแล้วก็มารวมกันแต่เราก็ต้องยอมรับว่าฝั่งนู้นเขาค่อนข้างจะแข็งแกร่งแต่ว่าวันนี้เราก็ถือว่าต่อกรได้ประมาณหนึ่ง นะ <coughs> ครับ <coughs> แต่ก็ต้องกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ข้อผิดพลาดของเรานะครับ หลายๆอย่างเรื่องบอลแรกเรื่องการ เสิร์ฟหลายๆอย่างที่เราต้องแก้ไขเยอะครับผม
พูดถึงแมตช์ต่อไปเจอ
ก็แมตช์ต่อไปเจอพิษณุโลกก็
ใครวะ
หนักครับ3แมตช์แรกนี่คือหนักแต่ก็ ดีครับเพราะว่าเราได้ลองเกมแล้วลองได้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนนักกีฬาของเราแล้วก็จะได้รู้ข้อดีข้อเสียเพราะว่านักกีฬาเราเด็กใหม่เราจะได้รู้ว่าประสบการณ์ของเด็กจะตื่นสนามหรือไม่ตื่น แล้วก็เราจะเอามาใช้ในแมตช์ หลังๆเพราะมันเป็นแมตช์สำคัญนะว่าจะชี้ชะตาว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบในรอบต่อไปครับก็เชิญชวนพี่น้องที่ดูวอลเลย์บอล ทั้งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอให้ มาร่วมเชียร์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกแล้วก็โดยเฉพาะแอร์ฟอร์สก็ขอช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์นิดนึงครับขอบคุณครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ครับประมาณ 60% ครับเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับผม
แล้ว วันนี้เป็นไงบ้างทั้งทีม ของเราวันนี้พอใจไหม
อ๋อยังมี
โอเคไหม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าพวกผมก็ซ้อมมาก็ประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีแต่ว่าก็แค่ต้องการแก้ไขที่สิ่งที่แบบ
แมตช์แรก
เล็กๆน้อยๆคือบอลแรกหรือบอลเก็บมาแล้วก็เซตให้ตีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แทรกเข้าในลูกนี้ ขึ้นดีแล้วครับบิดเยอะไปหน่อยออกข้างครับสุธินาขออภัยครับเป็นแต้ม ISU นะครับ หยอดครับลูกนี้ ยังอยู่ครับ ISU สุธินาอีกทีหนึ่ง สาวโคราชยังเก็บกันได้แล้วส่วนลูกนี้นกยูง ยังไม่ตกครับ สุธินาอัดกลับมา ติดชันสุดา ยกโด่งโด่งป้ายไล่เส้นครับเรียบร้อยเลยครับ กลายเป็นลูกเก่งของชัชชุออนครับลักษณะแบบนี้ช่วงหลังๆ
ค่ะ จะตีไล่
ทีมเราก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ นะเราเป็นน้องใหม่แต่ เราก็ต้องกลับไปแก้ไข นะครับเกมเรายังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่แล้วก็เสียเองเยอะ นะครับโดยเฉพาะบอลแรกนะเราไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็บอลตีเราตีเขาไม่ตายนะครับก็สภาพจิตใจเราก็ต้องไปแก้ไขใหม่แมตช์หน้าจะ ทำให้ดีกว่านี้
น่าเจออะไรครับ
แมตช์หน้า เจอกับ เพอร์เฟก
พูดถึงทีมเขา
ก็เพอร์เฟกก็โอเคนะครับเขาก็บอลเขาจะไวนะครับเราก็ต้องกลับไปแก้ไขที่เราต้องแก้ไขคือบอลแรกกับบอลบล็อก นะครับที่เรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เรา เป็นเกมแรกนะครับแล้วก็เราได้มาเจอกับ ISU ปกติ เราเจอเขาก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ defense ได้ดีนะครับโดยเฉพาะบอล defense ด้านหลังแต่วันนี้เราซ้อมในเรื่องเกมรุกทั้งในเรื่องการทำ side out แล้วก็ counter attack มาเยอะนะครับเพื่อที่จะทำลายเกมรับของเขาให้ได้เพราะแล้วก็โดยเฉพาะบอลเสิร์ฟที่เราต้องการ ให้มีการเปลี่ยนแปลงจากปีที่ผ่านๆมานะครับก็จาก speed บอลเสิร์ฟวันนี้เราก็ค่อนข้างยังพอใจแล้วก็ การทำ side out แล้วก็ counter attack เราทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ยังวัดอะไรไม่ได้เพราะหน้าบล็อกของเขายังค่อนข้างจะเล็กอยู่เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมี โปรแกรมที่จะเจอกับสุพีมนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องยกระดับตัวเองให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะในเรื่องการ defense และรุกกลับนะครับต้องเป็นแต้มให้เยอะกว่านี้หน่อยนะครับ
ครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยจ้ะ
ก็เกมวันนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจค่ะน้องๆก็ช่วยกันเล่นดี แล้วก็คือเราก็ไม่ได้เตรียมทีมกันมานานนะคะก็แค่2 เดือน 2 เดือนกว่าค่ะ แต่ก็น้องๆก็ช่วยกันเล่นเล่นดีค่ะ ประทับใจค่ะ
ผลงานตัวเองวันนี้
ผลงาน
พอใจไหม
ก็พอใจนะคะ เพราะว่าก็หยุดไปนานนะคะ เกือบ 2 ปี และทีนี้ก็เริ่มแต่ก็ดูแลตัวเองตลอดอะค่ะค่ะ แล้วก็กลับมาช่วยโคราช คือพอดีว่าเห็นทีมโคราชเขาแบบเป็นทีมที่ ยังไงอะเป็นทีมที่มีศักยภาพทีมหนึ่งเลยค่ะ ก็เลยอยากมาเล่นที่นี่ก็เลย โค้ชติดต่อก็เลยมาค่ะ ก็หยุดไปนานก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะ เป็นแมตช์แรกที่ประมาณ เกือบ 2 ปีอะค่ะ ที่ได้กลับมาก็ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็ทำผลงานออกมาถือว่าโอเคค่ะค่ะ
ช่วยเชียร์หน่อย
ก็ขอให้แฟนๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ทีมโคราชกันเยอะๆนะคะ
อ๋อวันนี้มาเชียร์น้องสาวค่ะทีมโคราชค่ะ
ครับผมแล้วรู้สึกการแข่งขันเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคดีค่ะมีมาเป็นมาตรฐานสากลดี ก็ประทับใจค่ะสนุกดี
เสิร์ฟค่ะจักรภพ พิษณุโลก มาหัวเสาลูกนี้ตีฉลับบล็อกออกไปก่อนค่ะกิติทัศน์นวดดีแต้มแรกได้ไปก่อนค่ะพิษณุโลก
จะเสิร์ฟ ยกให้หัวเสากันตพัฒน์
กันพัฒน์นี่204เซนติเมตรค่ะ เสิร์ฟค่ะกันตพัฒน์
บอลแรกเข้าค่ะยกให้บอลเร็ว ยังเก็บเอาไว้ได้3 เมตร โอ้โห
มาให้กันตพัฒน์อีกครั้งนะคะ
เป็นคนพิษณุโลกค่ะแต่ทำงานที่กรุงเทพค่ะ พิษณุโลกเล่นดีมากค่ะวันนี้สู้ได้เล่นดีค่ะ ประทับใจมากค่ะชอบวอลเลย์อยู่แล้วค่ะเชียร์ทุกทีมแต่ว่ารักพิษณุโลกเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะจริงๆก็เชียร์ทั้งสองทีมอะค่ะเพราะว่า ก็มีอย่างอมรเทพก็เชียร์หรือว่าทีมนี้ที่มีแสงสีก็แบบว่าจริงๆชอบสองคนนี้มากก็เลยเชียร์ทั้งคู่อะค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็สนุกดีสนามก็มองเห็นชัดเจนกองเชียร์ก็เยอะสนุกแล้วก็เล่นนักกีฬาก็เล่นแบบสูสีเล่นแบบว่าเต็มที่
ค่ะ
บอลเข้าสวยค่ะเล่นเร็วโอ้โหลูกนี้ไม่พลาดเลยค่ะ
จรัสพรบรรดาสั้นมากค่ะ
ซีซั่นนี้นี่เชื่อว่าอย่างแชมป์เก่าอย่างสุพรีมน่าจะร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นคู่ต่อกรที่ดีได้ ยกให้หัวเสาค่ะธนชา
โอ้สวนมาลูกนี้ค่ะยังรองไว้ได้
ธนชาอีกครั้งหนึ่ง
เหนียวค่ะโปรเฟก3 เมตรกลางค่ะนัทธิมาเก็บได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์
ไหลหลังค่ะ โอ้โห
จังหวะขึ้นตีนะคะของทางจรัสพร นะคะสำหรับวิรัญยุพา
เสิร์ฟสวยค่ะ หยอดยังเก็บเอาไว้ได้โอ้แต่บอลล้นไปค่ะ แม่ ออนุมาเกี่ยวไว้ได้แล้วนะคะแต่ว่า บอลก็ออกด้านข้างไปค่ะเพื่อน
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะครับในเรื่องของการลงมาคุมนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมของลักษณะของเกมเนี่ยก็มีความแปลกใหม่นะครับ
พูดถึงเกมวันนี้นะครับเด็ก
ก็จริงๆในเรื่องของเกมวันนี้นะครับในเรื่องของการเล่นเองของทีมเราเองนะครับก็มีข้อผิดพลาด มากพอสมควรนะครับเราก็ต้องนำจุดนี้ไปแก้ไขโดยเฉพาะในเรื่องของการประสานงานนะครับระหว่างตัวตีกับเซตเตอร์นะครับส่วนเรื่องของฝั่งตรงข้ามนะผมว่าเขาก็เล่นได้ดีโครงสร้างค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับทำให้เราตีไม่ลง นะครับก็ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เตรียมเพื่อจะเล่นในสัปดาห์ต่อไปครับ สัปดาห์ต่อไปเจอนครนนท์นะครับก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเรา จะต้องเตรียมให้ดีแล้วก็เล่นให้เต็มที่ครับ